สนับสนุนโดยน้ำมันรำข้าวคิงคุณประโยชน์เพื่อคุณ ยิ่งดื่มยิ่งดีนะครับน้ำนะครับวันนี้เราจะมาคุยถึงบทบาทของน้ำกับในเรื่องของโภชนาการครับอาจารย์ครับน้ำเนี่ยยิ่งดื่มยิ่งดี
ยิ่งดื่มยิ่งดี แต่ก็ไม่ใช่ว่ายิ่งดื่มคือปริมาณเยอะ ก็ก็มีผลเสียเหมือนกันค่ะ
ครับ อ่าที่เหมือนอาจารย์เคยพูดว่าเวลาดื่มน้ำเนี่ยเราควรจะค่อยๆจิบไม่ได้ดื่มน้ำแบบกรอกกรุบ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 
คือ ค่ะ ค่ะแล้วก็ที่เขา recommend ที่เขาแนะนำก็คือ
ครับ
แปดถึงสิบ แก้วก็มีที่มาก็คือประมาณ
ครับ
สองพัน ถึง สองพันห้า
ครับ
ร้อย ซีซี ใช่ไหมคะก็คือมันมาจากปริมาณที่ร่างกายต้องใช้น้ำกับขับออกนะคะ
ครับ ครับผม
ก็ประมาณ
ครับ
สามจุดสี่ ลิตร คิดดูแล้วก็คือมาจากน้ำเปล่าเนี่ยประมาณ สอง ลิตรที่เหลือค่ะ
ครึ่งหนึ่ง
ก็มาจากอาหารต่างๆที่เรากินนะคะ
ครับ
อันนั้นคือปริมาณที่ร่างกายต้องการน้ำ น้ำเราทราบอยู่แล้วว่าน้ำมีประโยชน์ ก็คือตั้งแต่มันผลิตสร้างน้ำลายนะคะอยู่ในเลือด
ครับผม
อยู่ในสมองก็มีน้ำเยอะด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็ในระบบทางเดินอาหารนี้ต้องใช้น้ำไปจนถึงการขับถ่าย เราเคยพูดถึงเรื่องของอาการท้องผูกนะคะใน
ครับ
ในคนที่ท้องผูก ประเด็นแรกเลยต้องดูว่าดื่มน้ำเพียงพอหรือเปล่าบวกกับใยอาหารใช่ไหมคะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นคิดว่าทุกคนทราบอยู่แล้วว่าน้ำมีประโยชน์อย่างไรนะคะทีนี้ก็จะมีประเด็นว่าแล้วน้ำควรจะดื่มน้ำแบบไหน
ครับ ครับ อ่ะถ้าเผื่อเราไปร้านอาหารนะครับส่วนมากร้านอาหารก็จะเอาน้ำธรรมดานะครับหรือน้ำแร่อ่ะน้ำธรรมดากับน้ำแร่มันก็ต่างกันตามชื่อเลยป่ะครับว่าน้ำแร่ก็มีแร่ธาตุ
ที่เป็น ค่ะ ต่างต่างกันเลยค่ะ ก็คือถ้าในน้ำเปล่า
ครับ
ถ้าเป็นน้ำแร่นะคะ ตามประกาศของกระทรวงก็จะต้องมีปริมาณของแร่ธาตุที่กำหนดไว้นะคะ
ครับ
ก็จะเป็น โซเดียม แคลเซียม ฟอสฟอรัส แมกนีเซียมหลักๆนะคะ
ครับ
เขาก็จะมีกำหนดว่าน้ำแร่ต้องมีองค์ประกอบเท่านี้นะคะ
ครับ
แล้วก็มีฟลูออไรด์ เปรียบเทียบน้ำเปล่ากับน้ำแร่ เราควรจะกินอะไรดื่มอะไรค่ะ
อ่ะควรจะกินอะไรครับอาจารย์ครับ
ทีนี้น้ำแร่ปกติมันก็จะแพงกว่าอยู่แล้วนะคะ
ครับ ครับ
อย่างขวดเท่าไหร่นะคะ ห้าร้อยซีซี หกร้อยซีซี น้ำเปล่า เจ็ดบาท น้ำแร่ก็ประมาณ สิบสอง บาท
ครับ
ก็เราก็ต้องมาวัดว่าน้ำแร่เรากินเนี่ยเราจะได้ประโยชน์จากแร่ธาตุนั้นจริงหรือเปล่านะคะจริงๆน้ำแร่เนี่ยไม่ใช่แหล่งที่ดีที่สุด
อืม
คือถ้าเป็นในทางโภชนาการเราจะบอกว่าแหล่งที่ดีที่สุดของของแร่ธาตุนั้นๆ แปลว่ากินอาหารนั้นเนี่ยจะต้องมีแร่ธาตุนั้นเป็นหลักนะคะ เช่นเราดื่มนมเราได้แคลเซียม แต่แร่น้ำแร่เนี่ยไม่ใช่แหล่งที่ดีที่สุดของแคลเซียม
อื
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูว่า
ม
เอ๊ะ เรากิน เรากินเนี่ยเราเพื่อจะเอาแคลเซียมจริงหรือเปล่านะคะ ก็แล้วแต่สถานการณ์ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นผู้สูงอายุไม่ได้ดื่มนม แล้วมาดื่มน้ำแร่ เขาก็จะได้แคลเซียมจากน้ำแร่
อ่ะทดแทนไปได้
นะคะก็ทดแทนไปได้
ครับ
นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราต้องการหรือเปล่า แต่ข้อเสียมีไหม ก็แค่แพงขึ้น อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็คือแร่ธาตุที่ที่จะต้องระมัดระวังคือฟลูออไรด์
ครับ ครับ
เพราะว่าในแหล่งน้ำในประเทศไทยบางแหล่งเนี่ยมีฟลูออไรด์เยอะถ้ากินน้ำแร่ก็อาจจะทำให้เป็นเขาเรียกว่าฟันตกกะ
ครับผม
ก็คือฟันนี้จะเป็นด่างนะคะ โดยเฉพาะในเด็ก ถ้าเผื่อเราจะต้องให้เด็กกินเราต้องดูด้วยว่าลูกเรามีการพาไปเคลือบฟลูออไรด์หรือกินน้ำที่มีฟลูออไรด์หรือแปรงฟันที่มีฟลูออไรด์หรือเปล่า แล้วกินแร่ธาตุกินน้ำแร่แล้วจะทำให้ฟลูออไรด์เกินหรือเปล่านะคะ
อื
แต่
ม
ที่ที่น่าจะต้องเรียกว่าโชคไม่ดีก็คือน้ำแร่ที่ขายในบ้านเราอะค่ะ มีเพียงยี่ห้อเดียวที่บอกปริมาณของแร่ธาตุนะคะ
อืม
ส่วนใหญ่เขาก็ตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขเขาก็ไม่ได้บังคับว่าจะต้องบอกปริมาณนะคะแค่บอกว่ามีแร่ธาตุอะไร
ครับ ครับ
มีแค่แบรนด์เดียวที่ที่จะบอกสัดส่วนนะคะ
บอกสัดส่วน
เพราะฉะนั้นเราสามารถจะดูได้นะคะ
อ๋อ ครับ
แต่ส่วนใหญ่เท่าที่สัมภาษณ์คนซื้อน้ำนะคะ อยากรู้ว่าเอ๊ะทำไมกินแบรนด์นี้เวลาเจอเพื่อน
ครับ
ก็คือส่วนใหญ่รสชาติรสชาติที่บอกว่าน้ำเปล่าไม่ควรจะมีรสชาติเนี่ยตามทฤษฎีค่ะ
เขาติดที่รสไหมครับอาจารย์ ครับ
แต่ถึงเวลาจริงๆเนี่ยให้ปิดตานะคะ ชิมยังรู้เลยว่าแบรนด์ไหน น้ำแร่ ถ้าเราคิดว่าเราอยากได้ประโยชน์อาจจะไม่ได้เต็มที่นะคะ แล้วก็ต้องระวังเรื่องฟลูออไรด์ในเด็กในหญิงตั้งครรภ์นะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ส่วนโซเดียมเนี่ยมีน้อยมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นกับแหล่งแหล่งน้ำนะคะ
ครับ ครับ
เราก็คาดหวังว่าในอนาคตหลายๆแบรนด์อาจจะมาวิเคราะห์และบอกปริมาณ เพราะฉะนั้นผู้บริโภคจะสามารถเปรียบเทียบได้ว่าควรจะซื้อแบรนด์ไหน
ครับ
based on ค่ะ
อะไรคือที่เราต้องการ
ค่ะ based on content ก็คือแร่ธาตุที่มีอยู่ในน้ำแร่นั้นๆนะคะค่ะ
ครับ สนับสนุนโดยน้ำมันรำข้าวคิง คุณประโยชน์เพื่อคุณ ทีนี้ถ้าเผื่อสมมุติว่าในน้ำกับน้ำแร่เนี่ยครับ เราก็จะจัดอยู่ในกลุ่มที่เรียกง่ายๆว่าคือไม่ซ่า
ไม่ทราบค่ะ
ใช่ไหมครับเวลาที่ไปตามร้านอาหารฝรั่งส่วนมากบางทีเขาจะถามอะครับอาจารย์ว่าจะเอาแบบเป็น sparkling หรือ still still ก็คือน้ำไม่ซ่า
น้ำอ่ะ
sparkling ก็คือน้ำที่ซ่า
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดเป็นบ้านเราก็คือโซดานั่นเอง
โซดาค่ะ
นะครับ ถ้าเผื่อทีนี้ถ้าเผื่อเทียบล่ะครับว่าโซดากับน้ำนิ่งอ่าอาจารย์ครับสองตัวนี้ในคุณค่าของโภชนาการจริงๆแล้วแตกแตกต่างกันไหมครับ ถ้าจะมองว่าแค่ตัวหนึ่งก็คือซ่า
ก็
ตัวหนึ่งก็นิ่งๆ มันก็ดูเหมือนกันครับ
ค่ะดูเหมือนเหมือนกันเพราะว่าน้ำโซดาที่บ้านเราเนี่ยก็คือน้ำที่ไปอัดอัดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็เกิดเป็นกรดคาร์บอนิกมันก็จะมีความเป็นกรดอ่อนๆถ้าเทียบกับน้ำเปล่านะคะ
ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับ
ทีนี้มันก็จะมีแก๊สสำหรับคนที่ลดน้ำหนักมันก็ทำให้แก๊สเนี่ยเข้าไปอยู่ในตัวเราในกระเพาะแล้วก็ทำค่ะแล้วก็อิ่มเร็วนะคะแต่จะไปกินมื้ออื่นอีกหรือเปล่าไม่ทราบนะคะทีนี้ความซ่าเนี่ยค่ะมีทั้งบวกและลบก็คือบางคนเนี่ย
รู้สึกตัวพองอิ่มเร็วครับ ครับ ครับ อ่าฮะ
จากสัมภาษณ์คนที่ไม่ชอบกินนะคะ มันจะยิกยิกยิกอยู่ในปาก แต่บางคนที่ชอบกินไม่ชอบเขาเรียกว่า
อืมเป็นสัมผัสที่ไม่ชอบ ครับ
sensation หรือความรู้สึกที่
ครับ
irritate
ครับ
กับความรู้สึกที่ที่ดีก็คือ อุ๊ยซ่าซ่าทำให้มันอร่อยดี
สดชื่น
จากที่ที่สังเกตดูนะคะคนที่ชอบกินน้ำโซดา
ครับ ครับ ครับผม
จะสวิตช์มาจากการที่เคยติดน้ำอัดลม
ครับผมที่มีน้ำตาลครับ
แล้วก็ไม่อยากได้รับน้ำตาลก็เลยมาสวิชอันนี้ถ้าเราไปดูข้อมูลต่างประเทศในอเมริกาจะมีเยอะมาก
ครับ ครับ
เป็นตลาดที่กำลังบูมเรื่องเรื่องเอ่อน้ำโซดา
ครับ
คือไม่ใช่โซดา plain ๆแบบบ้านเราก็จะมีเติมน้ำผลไม้กลิ่นผลไม้หรือน้ำผลไม้แท้ค่ะอ่อนๆเลยเช่นพีชเช่นสตรอเบอรี่นะคะ
แต่อ่อนอ่อนน้อยๆใช่ไหมฮะ ครับ ครับ
แล้วบางแบรนด์ก็ใส่น้ำตาลนิดๆนะคะ เพื่อให้มันมีรสชาติคือสวิตช์จากน้ำอัดลมที่มีน้ำตาลนะคะ
แค่ให้หายอยาก
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือไม่ชอบดื่มน้ำเปล่า
ครับ
ก็เลยสวิตช์จากอะไรที่มันมีรสชาติมีอะไรซ่าๆมากกว่าน้ำเปล่า
ครับผม
ข้อเสียโซดาก็คือราคาแพงขึ้น
ครับผม
สำหรับคนที่ชอบถามว่าดื่มแล้วมีอันตรายไหมก็ไม่มีนะคะก็แค่มันจะมีแก๊สมากขึ้น
ครับ ครับ
แล้วก็บางคนก็จะรู้สึกว่าจุกเสียด เพราะมีแก๊สเข้าไปอัดอยู่ในกระเพาะ แล้วมันก็จะ
แต่ที่เขาบอกว่าแบบทานโซดาเยอะแล้วก็กระดูกพรุนอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันครับ
อ๋อไม่ค่ะอันนั้นก็น่าจะมาจากความเป็นกรด
ครับ
ของของอะไรนะคะของน้ำโซดามากกว่านะคะอย่างอย่าง
อ่า
ในงานวิจัยเขาก็จะเปรียบเทียบกับโคคาโคล่านะคะที่ทำให้กระดูกพรุนแต่ถ้าเป็นโซดาก็คือที่ไม่เติมอะไรเลยในบ้านเราจริงๆมันเป็นเรื่องของน้ำตาลด้วยนะคะที่มีผลนะคะที่กับกระดูกแต่ว่าน้ำโซดาเนี่ยก็ไม่มีผลถ้ากดเยอะๆจะมีผลต่อฟันมากกว่าที่จะกระดูกอะค่ะเพราะฉะนั้นถ้าจะดื่มก็ผ่านหลอดแทนที่จะกระทบ
ครับ ครับ เพราะแต่ส่วนมากที่บอกว่ามีกรดเนี่ยมาจากน้ำอัดลมที่เป็นน้ำหวาน
สัมผัสกับ ค่ะน้ำหวานค่ะเพราะฉะนั้นค่ะค่ะ
อ่าเพราะว่ามีกรดแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นเหมือนน้ำเปล่าแต่มาอัดแก๊สให้ซ่าโซดา
ค่ะจริงๆมันจะอ่อนมากคือพี
ครับ
เอช จะอยู่ประมาณห้ากว่าๆค่ะจริงๆมันจะมี
ครับ
range ตั้งแต่สามกว่าๆไปถึงห้ากว่าๆคือเจ็ดเนี่ยเป็นกลางถ้าต่ำกว่าเจ็ดก็คือเป็นกรดนะคะก็มันเป็นกรดอ่อนๆทีนี้ถ้ามันเป็นกรดมากๆก็แนะนำว่าให้ดื่มโดยใช้หลอดตอนนี้เราก็ดูแลสิ่งแวดล้อมก็เป็นหลอดกระดาษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ อ่าครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อในสายตาของนักโภชนาการอาจารย์ก็มองว่าชีวิตที่ติดโซดาเนี่ยไม่ได้มีอะไรเสียหรอก
ไม่ได้เสีย
แล้วแต่คนเลยเพราะบางคนกลับไม่ชอบซะด้วยซ้ำ
ค่ะแต่
ครับส่วนน้ำแร่กับน้ำเปล่าก็แค่ดูว่าแร่ธาตุที่เขามีอะคืออะไรแล้วเราต้องการหรือเปล่า
ค่ะแต่ประเด็นตอนนี้คือคนดื่มน้ำไม่เพียงพอ
ครับ อ่า
แล้วก็เราเคยพูดไปแล้วนะคะว่าในอนาคตถ้าเผื่อดื่มน้ำไม่พอแล้วมีปัญหาหาเรื่องการขับถ่ายจริงๆไม่ใช่แค่ผู้สูงอายุนะคะเคยทำงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์เรื่องของช่วยในการขับถ่ายพวกพรีไบโอติก
ครับ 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 ครับ
เราไป recruit subject มาเนี่ยค่ะผู้เข้าร่วมวิจัยเนี่ยค่ะอายุยังไม่สามสิบเลยไม่ถ่ายเป็นประจำเพราะฉะนั้นถ้าใครมีปัญหานี้นะคะอันแรกเลยก็คือให้ดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะก็ประมาณแปด
ครับ
แปดเนี่ยก็คือแล้วแต่ถ้าเป็นถ้าเป็นของไทยเราใช้สองร้อยซีซีนะคะแปดถ้าเป็นของฝรั่งเขาใช้คัพคือสองร้อยห้าสิบ
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้ให้ดื่มไปเถอะค่ะน้ำอะไรขอให้เพียงพอนะคะแล้วก็มากเกินไปก็ไม่ดีนะคะเพราะว่าไตจะทำงานหนักไตเป็นหน่วยที่อวัยวะที่กรองน้ำเคยเจอคนที่ดื่มเยอะเยอะแบบ
ครับ ครับ ครับ
ห้าหก ลิตรดื่มแทะดื่มตลอดไตพังค่ะ
ก็ไตพัง ครับ
ก็ไม่ใช่ข้อดีเพราะว่ามันเกินความต้องการนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วประชาชนส่วนใหญ่จะดื่มไม่พอมากกว่าแล้วก็
ครับ อืม
พออายุมากมันก็จะติดไปนะคะแล้วก็ข้อเสียก็คือจะเป็นตั้งแต่ท่อปัสสาวะอักเสบเป็นนิ่วนะคะ
ครับ ครับ
แล้วสุดท้ายก็คือท้องผูกแล้วก็มะเร็งลำไส้ใหญ่ถามหาเลยค่ะ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นดื่มเถอะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ จะโซดา จะน้ำเปล่า จะน้ำแร่ก็ดื่มแล้วกัน
จะน้ำแร่ค่ะขึ้นกับเงินในกระเป๋าค่ะ
ครับ <laughs> นะครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงครับ สนับสนุนโดยน้ำมันรำข้าวคิง คุณประโยชน์เพื่อคุณ